หกสิบ วินาที รู้ครบจบเรื่องรถกับ มิสเตอร์ B-Quik ผ้าเบรกมีความสำคัญในเรื่องของการหยุดรถ โดยเฉพาะในช่วงหน้าฝนแบบนี้ แต่ผู้ใช้รถหลาย ๆ คนมักจะมองข้ามไป โดยอาการหนึ่งที่พบได้ประจำคือเบรกแล้วเกิดเสียงดัง ซึ่งอาจเป็นสัญญาณของปัญหาที่คุณต้องระวังดังนี้ หนึ่ง มีสิ่งสกปรกติดอยู่ที่ผ้าเบรกและจานเบรกทำให้เกิดเสียงดัง อาจเป็นเศษหินที่ติดมาจากการลุยน้ำท่วมขัง ซึ่งอาจส่งผลให้ผ้าเบรกและจานเบรกเสียหายได้ สอง เกิดจากผ้าเบรกบางจนใกล้หมดทำให้ชิ้นส่วนโลหะของผ้าเบรกไปเสียดสีกับจานเบรก การหยุดรถจะทำได้ไม่ดี มีระยะเบรกเพิ่มขึ้น เป็นอันตรายต่อการขับขี่ และอาจทำให้จานเบรกเสียหายอีกด้วย สาม ผ้าเบรกอาจมีรอยแตกหรือบิดเบี้ยวเสียหายทำให้อากาศเข้าไปในรอยแตกและเกิดเสียงดัง ควรตรวจเช็คและเปลี่ยนให้เรียบร้อยเพื่อความปลอดภัย หากรถของคุณพบปัญหาดังกล่าว สามารถแวะมาได้ที่ B-Quik เปิดให้บริการทุกวันไม่มีวันหยุดตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง สามทุ่ม สอบถามเพิ่มเติมโทร หนึ่งหนึ่งห้าสาม ครบทุกบริการเรื่องรถต้องที่ B-Quik